คุณผู้ชมครับอย่างที่เราเล่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิญาติพี่น้องของคนไทยแรงงานไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลเมื่อวานนี้ไปรอกันเยอะมากนักข่าวเขาบอกว่าเมื่อวานนักข่าวก็ไปรอกันเยอะครับคุณผู้ชมเพราะว่าหลายคนไปรอคนรักไปรอแฟนไปรอลูกกลับเมืองไทยและหลายคนคุณผู้ชมฮะเนื่องจากเป็นผู้บาดเจ็บตอนออกมาเนี่ยนั่งรถเข็นออกมาเลยนะคุณผู้ชมฮะ ก็มาร่วมแถลงข่าวกับทางด้านของตัวแทนของรัฐบาลครับซึ่งเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ หลายครอบครัวทันทีที่ได้พบหน้าแรงงานไทยซึ่งเป็นสามีเป็นลูกเป็นพ่อเป็นนะฮะเป็นญาติพี่น้องต่างๆมันสวมกอดกันด้วยความดีใจ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยความคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอิสราเอลเนี่ยฮะบางท่านเป็นผู้บาดเจ็บนะคุณผู้ชมฮะต้องนั่งรถเข็นเข้ามาเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปบอกว่ามีคนไทยกลับมาเนี่ยก็คือ15คนแต่จริงๆแล้วเนี่ยในเที่ยวบินนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีทั้งหมด41คนด้วยกันครับซึ่งส่วนหนึ่งเป็นคนไทยที่อยู่ในพื้นที่สีแดงการสู้รบ แล้วตัดสินใจซื้อตั๋วเดินทางกลับมาเองเพราะว่าบางคนเนี่ยหมดสัญญาจ้างแล้วและกังวลเรื่องความปลอดภัยคือชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่กลับมาอย่างเป็นทางการนะฮะที่รัฐบาลไทยเข้าไปดูแลก่อนนี้วันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมีบางท่านเนี่ยซื้อตั๋วกลับมาเองบางท่านหมดสัญญาพอดีครับคุณผู้ชมครับหนึ่งในแรงงานไทย15คนที่กลับมาและทีมข่าว
ค่ะ
MONONews ของเราได้มีโอกาสพูดคุยก็คือพี่จิรายุอายุ24ปีครับ พี่จิรายุคนนี้ได้รับบาดเจ็บนะฮะถูกยิงที่หัวไหล่ครับก็เปิดใจหลังจากเดินทางกลับถึงประเทศไทยกลับถึงบ้านเกิดเนี่ยแหละครับบอกว่าขอบคุณทุกหน่วยงานเลยที่ช่วยให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย ส่วนอาการบาดเจ็บที่ตัวเองถูกยิงที่หัวไหล่ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วครับและถามว่าพี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงไหนมันก็คือวันแรกที่เกิดการสู้รบก็คือเช้ามืดของวันเสาร์เนี่ยแหละครับ พี่จิรายุบอกว่าตัวเองเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่ในห้องพักซึ่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ถูกกลุ่มฮามาสเนี่ยกราดยิงเข้ามาครับ กระสุนเนี่ยถูกที่หัวไหล่แต่ตัวเองเนี่ยพยายามหลบไปอยู่ใต้เตียงครับรอจนเสียงปืนสงบลองไปฟังเสียงของพี่จิรายุเล่าเหตุการณ์นาทีชีวิตตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เสียงปืนเงียบผมก็วิ่งเข้าโรงงานครับ แล้วก็ซ่อนตัวจนถึงเช้าวันอาทิตย์ครับแล้วก็ให้นายจ้างมารับครับทำงานอยู่ฟาร์มไก่ครับเพิ่งไปได้4 เดือนเองครับไปมิถุนาครับแล้ว
นายจ้างที่นู่นให้ความช่วยเหลือดีไหมครับ
ตอนนั้น ก็ดีอยู่ครับเขาพาผมไปหาหมอคนเจ็บเขาพาออกไปหาหมอก่อนครับ
อย่างน้อยนายจ้างก็พาไปหาหมอนะฮะขณะเดียวกันฮะตัวของนายจิรายุเองก็บอกว่าช่วงที่ได้รับบาดเจ็บก็บอกครับมีความยากลำบากอย่างที่บอกอาหารนี่ไม่ได้กิน แล้วไม่สามารถสื่อสารได้เพราะว่าคุณผู้ชมฮะ ภาษาอังกฤษภาษาที่ใช้กันก็พูดไม่ได้ฟังภาษาไม่ออกเลยต้องใช้เป็นภาษามือ และที่สำคัญความรู้สึกหนึ่งเอาละฮะตอนจากเมืองไทยไปหาเงินน่ะแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์แล้วอ่ะบอกเลยผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับสุรินทร์ผมอยากกลับไปหาพ่อกลับไปหาแม่เป็นอย่างมาก
ค่ะ
นี่คือตัวอย่างหนึ่งใน15นะคุณผู้ชมซึ่งแต่ละครอบครัวเรื่องราวก็แตกต่างกันไปถ้าเล่ากันก็คง 8-9 โมงอันนี้พูดกันตามตรง คนที่ได้กลับมาเป็นเรื่องน่ายินดีฮะคุณผู้ชม